ประมาณหนึ่งแสนบาท
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินนะครับ
วันนี้ข่าวตำรวจ
คำปรารภจากคุณเป้ของเรา
เจอตำรวจนะคะ
เจอตำรวจ
นะครับ
ท่านผู้กำกับ
ในวัด
ทาน
เจอตำรวจในวัด
บอกว่า
ซึ่งเป็นวัด
ท่านยอมนะครับยอมมอบให้
เป็นวัดที่สงบเงียบมาก
ครับ
พวกเรานั้น
แล้วก็มามาเนี่ยคือ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่
หมวยเห็นตะกี้เนี่ย
ญาติธรรมที่
หมวยไม่คิดว่าจะเป็นท่าน
อ๋อครับครับครับ
มาสร้างบุญสร้างอานิสงส์
ไม่คิดว่าท่านจะมาปฏิบัติธรรม
ที่ป่านุชาของเราวันนี้
ครับ
เออ
นะครับเดี๋ยวประมาณสัก
อ่าท่าน อยู่ประจำการอยู่ที่ไหนคะ
เจ็ดโมงครึ่งนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยรับราชการเป็นตำรวจนะครับเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองนะ
ที่เต็นท์ รั้วไหทอง ของเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับจะ
จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบหกนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาฝึก
เริ่มทำการเปิดนะครับประมาณ นะครับ
ฝึกกรรมฐานที่
ผมไปดูมาแล้ววันนี้ นะมีทั้ง
สถานปฏิบัติธรรมป่านาริชาแห่งนี้นะครับตั้งแต่ปีห้าเก้า
จักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ตู้เย็นพัดลม
แล้วก็ประมาตัวเข้ามาช่วยงานทางด้านศาสนาด้วยใน
มีประมาณสัก ยี่สิบสามสิบรายการ
สุด
นะ
ช่วงวันหยุด
ยอดนี่สุดยอด
ฉะนั้น
เป็นนี้เป็นปี
ตำรวจไทยนะคะ
พี่น้องหรือว่า
ที่น่าจะเข้าปีที่เก้าแล้วเหมือนกันครับ
โรงทาน
ค่ะ
เก้าปีนาริชามาช่วยที่นี่ต่อเนื่องครับ
นะครับที่อยากจะร่วมสร้างอานิสงส์ร่วมกัน
โอ
นะก็ข้อเชิญได้นะทางเข้าวัดของเรา
มากี่ปีแล้วคะตรงนี้
นะครับ
ทางขึ้นศาลาลงไทยนั่นเอง
ท่านท่านมาตรงนี้กี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่เก้าแล้วครับ
นะก็ขอกราบ
เข้าปีที่เอารุ่นแรกนี่
ด้วยความเคารพนะ
ครับรุ่นต้นๆเลยฮะที่
ใจ
นี่นะคะ
ที่มาจากจากจากมา
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยง
มาฝึกที่นี่รุ่น
ค่ะ
โชคแล้วก็วันนี้
ต้นๆเลยนะครับแล้วก็ ได้มีโอกาสมาตั้งชมรมนะ
เรามาร่วมบุญบุญใหญ่แล้วนะครับ
ช่วย ช่วยงาน
เราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ
อ่าศาสนา มีนางรำบ้างมี
อย่างน้อยๆนะมีรางวัลทุกใบนะครับ
ช่วยงานทุกอย่างฮะ แล้วก็มีการ
นี่
สำหรับ
อ่าเขาเรียกว่าชมรมคนส่งมอเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการ
คูปองของเรานะครับ หนึ่งใบยี่สิบบาทนะครับหนึ่งเล่มสองพัน
อ่าส่งผู้ปฏิบัติธรรมไปนั่ง ด่านเก็บดอกไม้พระอรหันต์
ถ้าท่านจองหนึ่งเล่ม
เอาไม่ไม่ใช่ด่านเก็บเงินเหรอคะ
มีมีภาคกลางคืน
เราจะ
นะเก็บดอกไม้
นะครับเราจะ
อ่าเวลามานั่งกลางคืนนะนั่งเวลา
แจก
แย่นะคะแย่
กลางคืน
พระเบญจภา
แย่
ก็เลยว่าถ้าญาติธรรมท่านใดสนใจ
สร้างด้วย
ในเรื่องการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน
เนื้อศิลาแลงจากจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งพระ
ค่ะ
นะครับ
เดชพระคุณท่าน
สถานปฏิบัติธรรมป่านฤชาเนี่ย
หลวงพ่อใหญ่สายฝนของเรา
ผมว่าน่าจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่
ท่านไปมาแล้วนะครับบ่อนี้นะ
เหมาะ
ฉะนั้นเราจึงมีโอกาส
ในการที่ท่าน
ที่จะ
ท่านใดก็ตามที่ต้องการจะฝึก
ไป
วิปัสสนากรรมฐานแบบสงบ
นำสิ่งที่เป็น
นะสติปัฏฐานสี่
อะไรก็
นะครับวันนี้ที่เนี่ยเหมาะมาก
อันนี้ตำรวจท่านท่านอ่อนโยนมาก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 ๆนะคะถ้าไม่อ่อนโยนนี่คงไม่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 มาเดินสายนี้แน่นอน
คุณนายออนบอกเอาสิบเล่มเลยใช่ไหมพ่อ เอาเล่มหนึ่งโอ้ยขอบคุณ
ไม่ใช่ตำรวจ
ก็
สาธุ
โหดนะคะตำรวจน่ารักตำรวจ
สาธุดังๆนะสาธุ
ก็มามา
สายบุญ
ดังๆเนี่ย
ช่วยงานศาสนาด้วย
โอ้ยคุณนายออน
ค่ะ
เพราะว่า
ของเราไม่เคยผิดพลาดอยู่แล้วทุกปีนะนี่เห็นไหมคนใจบุญแท้ๆเลย
พอเข้ามาแล้วพอฝึกแล้วเนี่ย ก็มีความว่าศรัทธาในในแนวทางการปฏิบัติ ของสถานปฏิบัติป่านฤชา
นะเจอกันเมื่อวันที่อยู่ด้วยกันประมาณ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
เที่ยงคืนนะกว่าจะได้นอนก็ประมาณตีสอง
พระอาจารย์ใหญ่ สายฝนบัณฑิโตเนี่ยท่านก็เป็น
ไม่รู้วันนี้เสียงจะรอดไหม
ผู้ที่คิดค้น
อืม
แต่ว่าตรงนี้ก็ให้
กระบวนการวิธีการปฏิบัติแบบนี้
คุณพ่อหลี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสาขา
ของเรานะช่วย
ค่ะ
เป็นสาขา
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ดูแล
จาก ที่ชัยบวรนะครับ
ในฝ่ายที่มีโรง
ค่ะ
ตอนนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมป่านฤชาเนี่ยเป็นสาขาแล้วก็มีพระอาจารย์
ทาน เห็นบอกว่าวันนี้โรงทานมาเยอะมากนะ แล้วก็ส่วน
วรบดินทร์ปัญญาทโล
โรงทานนะครับนะอยากจะได้พระเบญจภา
หรือพระอาจารย์ดัมมี่นะครับเป็นเป็นประธานสงฆ์ที่นี่
นะครับ
นะคอยดูแล
ซึ่งเดี๋ยวผมจะนำให้พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ตมีของเรานั้น
ชี้แนะดูแลการฝึกกรรมฐานแล้วก็พัฒนาวัดต่างๆให้ร่มรื่น
นะได้
อย่างที่มาเห็นในวันนี้
ตั้งอธิษฐานจิตนะครับ
ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม
ให้ พวกเรานั้นได้นำกลับบ้าน
ก็อยากเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ไปบูชา
สำหรับ ท่านที่เห็นคลิปนี้
สิริมงคลในครอบครัวของพวกเรานะ
วิดีโอนี้นะครับ
ค่ะ
มาเลยครับ
ก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมจะมอบให้ทุกร้าน
ถ้ามาวันเสาร์จะเจอผมทุกเสาร์ครับ
เพราะวันนี้ผมนำมาทั้งหมด
เออเจอทุกเสาร์
<laughs> ครับ
นะ
แล้วเจอน้องๆ
ถ้า
ห้าร้อย
คนส่งมอคอยส่งมอ
ถ้าถ้าอยากเจอท่านผู้กำกับนะคะ
นะครับนะท่านใดอยากได้ก็
มาทุกวันเสาร์นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปที่
รองผู้การ
แล้ว
นะร่วม
เออลอง
รองผู้กำกับการ
ของเรา
ลองผู้บังคับการ
ด้านหน้า
ครับ
นะคะ
นะ
ผมครับ
ค่ะ
หลังจากที่พวกเราเตรียม
ถ้าอยากเจอท่านนะคะมานะคะ
ครับยินดี
ก็
ชื่อเสียงแรงนามเต็มเต็ม
ครับ
ขอเชิญทุกท่านเลย
ชื่อผมใช่ไหม
เต็มเต็มๆเลย
ครับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิพัฒน์
วันนี้น่าจะทั่วถึง ครั้งที่แล้ว
ภูลสิริโภคานะครับ
นี่นะคะ
ปัจจุบันก็เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
นะครับ การแจกอาจจะไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ่างทอง นะครับดูแลตำรวจอ่างทอง
วันนี้น่าจะครบ
สิบเอ็ดโรงพัก
น่าจะครบทุกท่าน
ชวนชวนมาที่นี่กี่กี่คนแล้ว
ขอบพระคุณ
อ่าได้มีโครงการนะนำตำรวจอ่างทองมาฝึกที่เนี่ยสามร้อยกว่าคน
อาจจะ ลงทานไปแล้ว
โอ้โห
อ่าทำเป็นโครงการมาโครงการจิตอาสามาครับ
ตบมือรัวๆยอดเยี่ยมมากเลย
นำมาฝึก
เพื่อ
นี่นะคะตำรวจไทยนะคะ
ถวายพระสงฆ์ นะครับก็
ส่งเสริมเที่ยววัดเมืองไทยพาปฏิบัติธรรมและเป็นตำรวจตัวอย่างเลยนะคะ
ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มอบหน้าที่ให้พ่อฤาษีอยู่ด้านนี้
ใครที่
เดี๋ยวผมก็จะ
เห็นท่านอยู่
มุกไปที่
หน้าหน้าจอหมวยนะเวลานี้นะคะ
เต็นท์จับรางวัลนะวันนี้
ท่านไม่ใช่แค่ตำรวจธรรมดานะคะเป็นตำรวจสายปฏิบัติธรรม
ท่านใดจะโชคดีนะครับก็
และยังพาคนมาทำบุญและยังคนพามาแต่มันสงบดีนะคะท่านไม่ไม่
ลองดูนะครับลองดูว่า ลูกศิษย์ป่านฤชาของท่านนะครับ
สงบครับ
ฟุ้งซ่านเนาะ
ครับสงบ
ตำรวจคนไหนเครียดๆพามาเลยนะคะ
ที่ มีมูลค่า
พามา
สูงถึง
อันนี้ท่านตำรวจทุกคนคะหมวย
หนึ่งแสนบาทนะครับรางวัลที่หนึ่ง
ชอบชอบสนุกนะไม่มีอะไรก็คือ
แล้วก็ของดีจากพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์
ทุกคนถ้าอยากมานะคะมาได้เลยเดี๋ยวใครที่มาไม่ถูกเดี๋ยวหมวยปัก Google ให้นะคะ
ของเรา นะครับท่านได้ระบุไว้ว่า มีสามรางวัลด้วยกันนะครับ
ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆ
ฉะนั้นก็
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะวันนี้ที่ให้เกียรติทางช่องข่าวตำรวจและ
ไปเจอกันนะ
สวัสดีครับ
ท่องเที่ยวค่ะ
ไหนรอร่วมไหนทองคำ
ครับผม